สาวน้ำฝนเกิดขาว ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นางสาวนิรัชพรรักษาวงศ์ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นางสาวนิรัชมัยศรีลาคำ ทุนโรงพยาบาลโพธาราม จังหวัดราชบุรี รับสาย นางสาวนิรามัยศรีลาคำ ทุนโรงพยาบาลโพธาราม จังหวัดราชบุรี นางสาวนุสราทัศศรีทุนโรงพยาบาลโพธาราม จังหวัดราชบุรี นางสาวเนตรนภาแก้วระยะ ทุนโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวบุษกรชุ่มจิต ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวปทุมพรอิ่มจิต ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวประภัสสรสำเภาทอง ทุนโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวปริยนุชวิเชียรชูตระกูล ทุนโรงพยาบาลยุพราชจอมบึง จังหวัดราชบุรี นางสาวปรวรรณครุฑธา ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวประวรรณรัตน์ชื่นอารมณ์ ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวปาริตาชูกร ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวปิยาพร บุญยเพ็ง ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นางสาวพรณภาจันบาง ทุนโรงพยาบาลบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นางสาวพรเพ็ญพโยธร ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวพลอยบุญก่อสร้าง ทุนโรงพยาบาลวัดเพลง จังหวัดราชบุรี นางสาวพลอยลดาขันแข็ง ทุนโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจอมบึง จังหวัดราชบุรี นางสาวพัชราภาถนอมชื่อ ทุนโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวพิชยานิน นิสภา ทุนโรงพยาบาลดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี นางสาวพิมวราเลิศปัญญาธรรม คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาบ้านบึงเวชกิจ นางสาวเพชรรัตน์ผลจันทร์ ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวเพ็ญนภาคุ้มเจริญ ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวไพลินล้อเจริญ ทุนโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวพัทธิลาบัวลาด ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวภัทราพรสุวรรณชลทาน ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวมานิตาแสงจันทร์ ทุนโรงพยาบาลปักท่อจังหวัดราชบุรี นางสาวมินลนีแซ่ตัน ทุนโรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นางสาวลัดม่วงแช่ม ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวรัตเก้าสามงามน้อย ทุนโรงพยาบาลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นางสาวรินรดาแตงหอม ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาววริษฐาโปรยทอง ทุนโรงพยาบาลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นางสาววรุณีฉายลิ้ม ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร นางสาววารุณีศรีเจริญ ทุนโรงพยาบาลวัดเพลงจังหวัดราชบุรี นางสาววิภาวันหนูริ่ง ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาววิลันดาเจริญธรรม ทุนโรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นางสาวสศิประภารูปสงทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาวศศิพัฒน์ธุระแพง ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวสิริธรยุทธพงษ์ธาดา สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 จังหวัดราชบุรี นางสาวสุภการเหล่านิพนธ์ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวสลินทิพย์สังทอง ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาวสิริญญาลินลา ทุนโรงพยาบาลเจ็ดเสมียนจังหวัดราชบุรี นางสาวสุกฤตาแพงอุ่ม ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาวสุชดาเปลี่ยนแก้ว ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาวสุชานาสุโขประสบชัย ทุนโรงพยาบาลปากท่อจังหวัดราชบุรี นางสาวสุทธิกมลหนองเหล็ก ทุนโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวสุทธิชายอดศรีคำ ทุนโรงพยาบาลปากท่อจังหวัดราชบุรี นางสาวสุธิดาม่านทอง ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวสุธิดาวงเวียน ทุนโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวสุธารินีแสงใส ทุนโรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นางสาวสุภัสสรดวงเทพ ทุนโรงพยาบาลปากท่อจังหวัดราชบุรี นางสาวสุภัสสรโสพลโพไคทุนโรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวสุวพัฒน์อุตสาพรม ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวอติการภูกองชัย ทุนคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาบ้านบึงเวชกิจ นางสาวอมรรัตน์ชุ่มสูงเนิน ทุนโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวอมรรัตน์นามเที่ยง ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีจังหวัดราชบุรี นางสาวอัชราแก้วปู่วัด ทุนโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นางสาวอัญชิตาประการ ทุนโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวอธิติยารสชุ่ม ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นางสาวอารยาชูรเชษฐ์ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นางสาวสาวิตรีออมสินทุนโรงพยาบาลปักท่อจังหวัดราชบุรี นายทีภพจ่ารุ่ง ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นายสุทธิพงศ์ศรีแสนต่อ ทุนโรงพยาบาลบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นายสุวัฒน์คล้ายเอี่ยม ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี นายสิทธิเดชบุญชู ทุนโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี จังหวัดราชบุรี และนายกฤษณะภูมิลินทร์ทุนโรงพยาบาลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี รายนามผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับโล่รางวัลเรียนดี รางวัลกิจกรรมดีเด่น เกียรติบัตรแกนนำสโมสรนักศึกษา มีลำดับดังนี้ 1. รางวัลผลการศึกษาภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติสูงสุดตลอดหลักสูตร ได้แก่ นางสาวภัทรพันธ์เทพราชา รางวัลผลการศึกษาภาคทฤษฎีสูงสุดตลอดหลักสูตร ได้แก่ นางสาวสุพิศลาหงทอง รางวัลผลการศึกษาภาคปฏิบัติสูงสุดตลอดหลักสูตร ได้แก่ นางสาวกัญญณัฐสมประสงค์ และนางสาวภัทรพันธ์เทพราชา รางวัลผู้ปฏิบัติกิจกรรมดีเด่นตลอดหลักสูตร ได้แก่ นายกฤษณะภูมิลินทร์ รางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกสโมสรนักศึกษาปีการศึกษา 2565 ได้แก่ นายกฤษณะภูมิลินทร์นายกสโมสรนักศึกษา นางสาวกัญญณัฐสมประสงค์ รองนายกสโมสรนักศึกษาฝ่ายบริหาร นางสาวประภัสสร รองนายกสโมสรนักศึกษาฝ่ายกิจกรรม นางสาวสุทธิดาวงเวียน เลขานุการ นางสาวมินตราเครือเหลา ผู้ช่วยเลขานุการ นางสาว ทุลิกาเดชเกต ประธานชมรมจริยธรรม นางสาวไพลินล้อเจริญ ประธานชมรมจิตอาสา นางสาววารุณี ฉายลิ้ม ประธานชมรม To be Number One นางสาวแพรวลุ่งคำผอง ประธานชมรมวิชาการและการประกันคุณภาพการศึกษา นายทีภพจ่าลุ่ง ประธานชมรมดนตรีและนาฏศิลป์ นางสาวทิติพรจงประเสริฐ เหรัญยิก นางสาวเต็มสิริก้อนทิพย์ เหรัญยิก นางสาวสุชานาสุโขประสบชัย ฝ่ายจัดหารายได้ นางสาววลิษฐาโปรยทอง ฝ่ายประชาสัมพันธ์และโสตทัศนูปกรณ์ นายสิทธิเดชบุญชู ฝ่ายประชาสัมพันธ์และโสตทัศนูปกรณ์ นางสาวรัฐม่วงแช่ม ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ นางสาวศศิพัฒน์ธุระแพง ฝ่ายทรัพย์สินสโมสรนักศึกษา และนางสาวกาญจนาคนหลัก ประธานชั้นปีที่ 4 หมดแล้ว ต่อเลยใช่ไหม รายนามอาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับเกียรติบัตรผู้ปฏิบัติงานดีเด่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 ประเภทบุคลากรสายวิชาการจำนวน 5 รางวัล รางวัลผู้บริหารดีเด่นระดับรองผู้อำนวยการได้แก่ นางพิชชาวีสินสวัสดิ์ แล้วพี่ก็ออกไปรับ หนูต่อไหมลูกหนูต่อไหม เฟรมอ่านต่อเลยไหมลูก เนี่ย พอเดี๋ยวหนูก็เริ่มนี้เลยพอนี้เสร็จอ่ะสองเลยอ่ะเดี๋ยวหนูก็ตอนนั้นถ้าพอที่เสร็จตรงนี้เสร็จหนูเริ่มตรงนี้
ได้ค่ะ
อ่ะสอง
2 รางวัลอาจารย์ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านการศึกษาได้แก่ อาจารย์กัลยาศรีมหันต์ 3 รางวัลอาจารย์ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านการวิจัยได้แก่ อาจารย์เยาวลักษณ์มีบุญมาก 4 รางวัลอาจารย์ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านการบริการวิชาการได้แก่ อาจารย์สุภาพเหมือนชู และ 5 รางวัลอาจารย์ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้านกิจการนักศึกษาได้แก่ อาจารย์ชนทิชาบุญสิริ ประเภทบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน 3 รางวัล รางวัลบุคลากรสายสนับสนุนผู้ปฏิบัติงาน